ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้จอดำหลังจาก Render ใน Sony Vegas นะ ก็หลายคนก็น่าจะมีปัญหานี้นะครับ มันเป็นปัญหาที่น่ารำคาญสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นหลายคลิปแล้วเหมือนกัน นะส่วนมากจะเป็น เกี่ยวกับคลิปที่มันมี คลิปเยอะๆนะฮะ ส่วนที่มันโดนตัดออกเยอะๆเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นตรงที่โดนตัดออกไป นะฮะ มันจะแบบ render มันก็จอดำตรงส่วนบางส่วนที่เราตัดออกมาก็เหลือ อย่างเช่นเนี่ย เราเป็นคลิปยาวไหมเราตัดให้มันเหลือประมาณเนี้ยไอ้ตรงนี้มันจะจอดำบ้างนะฮะ เราก็จะมาบอกวิธีแก้กันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ได้ 100% ป่ะนะ แต่ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ ให้คุณคลิกขวา แล้วก็ switches disable disable อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ภาพเบลอเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่านี่จะแก้ได้ป่ะนะ แต่ไคลแม็กมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ option preference นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ฮะ Close media file when not activate application นะฮะ ก็ตรงนี้ตอนแรกเป็นติ๊กติ๊กถูกนะฮะ ก็ปรับเป็น ให้มันไม่มีไป แล้วกดโอเคนะฮะ yeah พอตอนแรกเนี่ย ไอตอนที่คุณไม่คลิกให้มันเป็นรูปติ๊กถูกนะฮะ ไอตรงเนี้ย เวลาคุณเปิดไปหน้า Google Chrome หรือว่าอะไรบาร์ๆจะขึ้นคำว่า Media Offline นะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่ให้มันติ๊กออกอะ มันก็จะเป็น Media Offline นะฮะ ซึ่งถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> คือมันเหมือนแบบตอนที่เราออกไปใช้อย่างอื่นแทนไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงส่วน Sony Vegas เนี่ยมันจะไม่โดนใช้นะฮะ มันก็จะแบบ คล้ายๆกับยกเลิกการทำงานเลย สักครู่หนึ่งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะฮะ แล้วพอกลับมาใช้ใหม่เนี่ยก็จะเกิดบั๊กอะไรพวกนี้มั้ง นะฮะ ก็สองวิธีนี้นะฮะ disable disable นะ โอเคฮะ ก็มีแค่นี้แหละ <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ adios บ๊ายบายครับ